ถ้าเรื่องกรรมฐานนี่ไม่ชอบเลย
ครับ
คือเป็นสิ่งอะไรที่เราแบบ ไม่เคยเชื่อแต่ก่อนไม่เชื่อสู้ทำงานลงมือทำงานดีกว่า
ครับ อืม
พอมันทำมันรู้เลยพอเรามานั่งนั่งมันเริ่มรู้เลยโอ้
อืม
ยิ่งจิตเราละเอียดเรายิ่งทำงานได้เยอะกว่า
อืม
บางคนนี่ ขยับตัวทำงานแต่ไม่มีจิตสงบ
อือฮึ
มันก็เกิดฟุ้งซ่าน คนเราถ้าเจริญสมาธิอย่าหวั่นไหวกับสิ่งรอบข้าง
อืม
หูสักได้ยินก็ได้ยินไป อะไรที่มันเกิดให้มันเสียงดังแค่ไหนก็อยู่นิ่งอย่างเดียว เมื่อเราตายไปแล้วเราก็นิ่งอยู่นี้
อืม
กำหนดเอาลมหายใจยุบหนอพองหนอ ได้ยินหนอรู้หนอ ปวดหนอเจ็บหนอรู้ในใจหิวหนอ กระหายหนอ ถ้าเองเอาพุทโธก็กำหนดพุทโธอย่างเดียวเอาแต่พุทโธอย่างเดียว เอาแต่พุทโธพุทโธมันจะเจ็บจะปวดจะเห็นอะไรก็พุทโธอยู่นั่นแต่ห้ามลืมตา เพียงแค่นั่งหลับตากำหนดสติอยู่ที่นี้สำรวมอิริยาบถถ้านั่งยังไงก็อยู่อย่างนั้น จนกว่าเราจะพอใจ พอแล้วล่ะอย่างเงี้ย
แล้วพวกขาอะไรเงี้ยถ้าเจ็บนี่เรา
ถ้ามันเจ็บมันปวดเราก็กำหนดว่าเจ็บหนอปวดหนอคือถ้าหมดกำหนดก็พุทโธไป
อืม
ว่าจะทนทนดูที่มันจะเป็นยังไงทนให้ถึงที่สุดก่อนถ้ามันไม่ไหวก็ค่อยเปลี่ยนอิริยาบถไป
อืม
อาจจะเป็นว่านั่ง เก้าอี้ ยืนสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็เดิน เดินสัก 3-40 นาทีเดินดูเดินเดินเดินพิจารณาการเดินก็ต้องกำหนดเหมือนกัน
อืม
แม้เดินธรรมดาเดินต้องกำหนดรู้ว่าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนออย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 2 3 4ทุกก้าวต้องรู้ตลอด ถ้าเองเผลอเมื่อไหร่มันก็ผิดเมื่อนั้น
อืม
ผิดทันที
ครับถ้าเวลานั่งนานมันพระอาจารย์เคยเจ็บแบบมันไม่ไหวไหมจน
นั่นแหละไอ้ตัวเจ็บตัวนี้แหละ ถ้าภาษากรรมเรียกเวทนา
อ่าฮะ
เกิดเวทนาคนเรามันอยู่ที่ตรงนี้แหละนั่งสมาธิมาถ้ามันผ่านเวทนาไปแล้วมันก็ เข้าใจเรื่องอารมณ์แหละ
อืม
ไอ้ที่เขานั่งได้ไม่นานเนี่ยเขาไม่สู้เพราะเขาทนเวทนาไม่ได้
อืม
อันนี้มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับของมันอยู่แล้ว เกิดดับเกิดดับของมัน
อ๋อแปลว่าตัวนี้มันก็จะมีโอกาส
มันไม่มี ครับ
ไปไปมาไปมาอย่างนี้
แต่ก่อนมันก็ปวดมากเลยอ่ะ
อ่า
นั่งแบบอู้ถ้าเรื่องกรรมฐานนี่ไม่ชอบเลย
ครับ
คือเป็นสิ่งอะไรที่เราแบบ ไม่เคยเชื่อแต่ก่อนไม่เชื่อสู้ทำงานลงมือทำงานดีกว่า
ครับ อืม
พอมันทำมันรู้เลยพอเรามานั่งนั่งมันเริ่มรู้เลยโอ้
อืม
ยิ่งจิตเราละเอียดเรายิ่งทำงานได้เยอะกว่า
อืม
บางคนนี่ ขยับตัวทำงานแต่ไม่มีจิตสงบมันก็เกิดฟุ้งซ่าน มันก็เลยเครียด
อืม
ฟุ้งซ่านไปพอเรามาเริ่มนั่งใหม่ปรับจิตใหม่พอจิตเรามันเริ่มละเอียดเริ่มรู้เริ่มเข้าใจ มันทำให้เรางานเราสุขุมและวางแผนได้แยบยล
อืม
และทำงานอะไรก็ได้ดีเยอะ มีความคิดมีรายละเอียดเยอะ เนี่ยความละเอียดอ่อน
อืม
และการดำเนินชีวิตเรานี่มันจะไม่พลาดอะไรเพราะเราได้เข้าใจในสิ่งที่ตนได้นั่งตริตรองไว้แล้ว เมื่อเราได้ตริตรองแต่ละอย่างไอ้ที่เราพลาดนี่มันมีเหตุมาจากอะไร เราก็ป้องกันเหตุอย่างนั้นไอ้ที่เราสูญเสียเงินเพราะอะไรเราเสียเรื่องอะไร เหตุมันมาจากเพราะทุกอย่างไอ้ที่เราทุกข์มันมาจากเหตุทั้งล้วน
อืม
ไอ้ที่เรามันมีความสุขเพราะมาจากเหตุ ไอ้ที่คนมันรวยกันเนี่ยก็เพราะมันมีเหตุมา ประกอบเหตุถูกต้อง
อืม
ที่จนอนาถายากจนเข็นใจที่ไร้สมบัติไร้ญาติไร้ มิตรต่างๆเพราะมันไปประกอบเหตุอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น มันจึงเป็นอย่างนี้ เมื่อเรารู้ว่ามันไม่อยากให้เป็นเราปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องทำอย่างศรัทธาและมีความเพียรทางใจ อย่าขาดสติ สมาธิมีความตั้งมั่นอยู่อย่างสม่ำเสมอมุ่งมั่นทำอะไรก็ทำให้มันสำเร็จเรื่อยๆเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้น